ในขณะที่บรรดา 18 สโมสรในศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกกำลังขมักเขม้นกับการเตรียมทีมเพื่อสู้ศึกฤดูกาลใหม่ ซึ่งเป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงสำคัญของฟุตบอลลีกไทย สปอร์ตรับอรุณขอนำเสนอภาพรวมของการเสริมทัพบรรดาทีมบิ๊กโฟร์รวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากลีกไทยได้รับการสนับสนุนจากโตโยต้าที่ทุ่มงบสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เป็นผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลไทยเป็นเวลาถึง 3 ปี เพื่อเป็นการโหมโรงศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก 2013 ที่จะเปิดฉากขึ้นในอีก 1 เดือนข้างหน้า ย้อนกลับไปในปี 2012 บทสรุปจบลงด้วยการคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายของ SCG เมืองทอง ยูไนเต็ด โดยมีชลบุรี FC และ บีอีซี เทโรศาสน จบอันดับที่ 2 และ 3 ตามลำดับ ขณะที่แชมป์เก่าในฤดูกาลก่อนอย่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนั้นพลาดท่าโดยการจบเพียงแค่อันดับ 4 ของตาราง ส่วน 3 ทีมน้องใหม่ที่เดินสวนทาง BBCU TTM เชียงใหม่ และการท่าเรือไทย ขึ้นชั้นสู่ลีกสูงสุด ประกอบไปด้วย ราชบุรี FC สุพรรณบุรี FC และแบงคอกยูไนเต็ด การขับเคี่ยวในกลุ่มลุ้นแชมป์คงหนีไม่พ้น 4 ทีมท็อป 4 จากฤดูกาลที่แล้ว เริ่มจาก SCG เมืองทอง ยูไนเต็ด ที่ยังคงยืนยันเป้าหมายอันดับหนึ่งอยู่ที่การป้องกันแชมป์ไทยลีกเอาไว้ให้ได้อีกสมัย แม้ว่าจะได้สิทธิ์ไปอาละวาดในฟุตบอลถ้วยใบใหญ่ที่สุดของเอเชีย อย่าง AFC Champions League ก็ตาม โดยสิ่งที่หลายคนจับตามองกิเลนผยองในฤดูกาลนี้อยู่ที่อนาคตของเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดา ว่าจะอยู่ช่วยทีมล่าตาข่ายไปจนจบฤดูกาลได้หรือไม่ เพราะหลังจากไปฝึกฝีเท้ากับแอตเลติโกมาดริดในสเปน มุ้ยก็ตกเป็นเป้าสนใจของหลาย ๆ ทีมดังทั้งในยุโรปและเอเชีย โดยตัวผู้เล่นสำคัญของทีมเมืองทองในฤดูกาลนี้ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งกวินธรรมสัจจานันท์ ภานุพงษ์วงศา ดัชกรทองเหลา และมาริโอยูรอฟสกี้ รวมไปถึงยอดโค้ชอย่างสลาวิซ่าโยคาโนวิช ขณะที่ตัวผู้เล่นที่เสริมเข้ามาใหม่นั้น ก็ดูจะเน้นไปที่แนวรุกทั้งชัยนรงค์ทาทองจาก BBCU ณภัทรธำรงสุภกรจากสมุทรสงคราม และโรลันลินส์ดาวยิงดีกรีทีมชาติออสเตรียชุดยูโร 2008 ซึ่งนั่นอาจเป็นการส่งสัญญาณว่ากิเลนผยองอาจเตรียมแผนรับมือหากต้องปล่อยตัวธีรศิลป์ออกจากทีมไปจริงๆก็เป็นได้
ก็เราเตรียมพร้อมต่อเนื่องนะครับ ปีนี้ก็จบ AFF Suzuki Cup เนี่ยทำให้การเตรียมทีมเนี่ยตะกุกตะกักนิดหน่อยเพราะต้องการผสมผสานทีมนักเตะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับแล้วก็กับกลุ่มทีมชาติที่ติดทีมชาติไป ซึ่งก็ออกสตาร์ทเช้าอื่นเขาหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีนะครับ เพราะว่าทีมชาติก็มีโปรแกรมของคิงคัพนะครับก็จบไปแล้วนะฮะถ้วยพระราชทานคิงคัพก็ทีนี้ก็จะมารวมทีมมาได้ ก็เรามีเวลาเหลือประมาณ สัก 1 เดือน นะครับเพื่อเตรียมแข่งขันในฟุตบอลถ้วยพระราชทานกอนะครับแล้วก็เรื่องของ AFC แชมเปี้ยนลีกอันดับหนึ่งของสโมสรยังเป็นไทยพรีเมียร์ลีกเราต้องการป้องกันแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก นะครับเราต้องการลุ้นเข้ารอบ สองของ AFC แชมเปี้ยนลีก นะครับแล้วก็ฟุตบอลถ้วยสองรายการก็เป็น เป้าหมายอันดับ รองลงไป
ขณะที่ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งอย่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเสียรังวัดไปพอสมควร หลังทุ่มหมดหน้าตักไปกับการแข่งขัน AFC Champions League จนทำให้ผลงานในลีกตกต่ำอย่างน่าใจหาย ยังดีที่ปราสาทสายฟ้าทำผลงานกู้หน้าด้วยการเหมาแชมป์ฟุตบอลถ้วยทั้ง FA คัพและลีกคัพได้ทั้ง 2 รายการ อย่างไรก็ดีจากการเตรียมความพร้อมในช่วงปรีซีซั่นลูกทีมของโค้ชแท็กอรรถพลบุษปาคม ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ที่จะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ไทยลีกคืนมาอีกครั้งสำหรับขุมกำลังของยอดทีมจาก iMobile Stadium ในปีนี้ แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยการเสียขุมกำลังชั้นดี อย่างอภิเชษฐ์พุตาน เอ็กเวล่าเฮมัน โอบามาโจเซฟ ซึ่งเป็น 3 กองหลังคนสำคัญ รวมถึงแฟรงค์อาเซียมปง ดาวยิงความเร็วสูง ที่ถูกปล่อยให้กับอันเดอร์เลชในลีกเบลเยียมยืมตัวไปใช้งาน ทว่าบุรีรัมย์ก็มีการเสริมทัพได้ชนิดไม่น้อยหน้าใคร อาทิ เซซ่าอาชิชอนโด กองกลางคอสตาริกา อีกอร์บูซาโนวิชศูนย์หน้าและเพลย์เมเกอร์ชาวมอนเตเนโกร ที่เคยค้าแข่งกับเลสตาเบลเกรด รวมไปถึงสุรีสุขะ ฟูลแบ็กจอมลุยจากชลบุรี FC ซึ่งหากทั้งหมดสามารถประสานงานกับนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ในทีมได้ ก็เชื่อว่าปราสาทสายฟ้าก็มีดีที่จะทวงบัลลังก์แชมป์กลับมาได้อย่างแน่นอน ส่วนอีกหนึ่งยักษ์หลับที่ห่างหายจากแชมป์ลีกสูงสุดมานานถึง 5 ปี อย่างชลบุรี FC นั้น ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีเป้าหมายในฤดูกาล 2013 อยู่ที่ถ้วยแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก โดยในช่วงปิดฤดูกาลฉลามชลที่เริ่มต้นปี 2013 ด้วยการเปลี่ยนโลโก้เพื่อข่มขวัญคู่แข่ง หนักไปทางเสียผู้เล่นออกจากทีม ทั้งสุรีสุขะ ภูริทัศน์จาริกานนท์ โจเฟรดดูแมง โทมัสดอสเซวี รวมถึงพนุวัฒน์จินตะ ทวาโค้ชเฮง วิทยาเลาหกุล ยอดกุนซือสมองเพชร ยังเชื่อว่านักเตะที่คว้าเข้ามาใหม่ โดยเฉพาะแนวรุก อย่างอีวานบอสโควิช ดาวยิงชาวมอนเตเนโกร อาจจะยี่เบงกากองหน้าจากบางกอกกลาส FC และอิราฟานบัชดิม จอมทัพทีมชาติอินโดนีเซีย จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะมาผนึกกำลังกับพิภพอ่อนโม ถล่มประตูคู่แข่ง ชนิดเป็นกอบเป็นกำให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ ปิดท้ายที่ทีมมามืดอย่าง บีอีซี เทโรศาสน ทีมอันดับที่ 3 จากฤดูกาลที่แล้ว โดยปีนี้มังกรไฟมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือด้วยการดึงตัวเซฟานเดโมกุนซือชาวเบลเยียม มานั่งแท่นเฮดโค้ชแทนที่สเวนโกรันอิริกสัน ขณะที่ส่วนของนักเตะก็เสริมทีมได้ไม่น้อยหน้าใครเช่นกัน ทั้งการเซ็นสัญญาอภิเชษฐ์พุตานและชลิปสายนุ้ยมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รวมถึงการสร้างความฮือฮาด้วยการดึงตัวโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดีกลับขึ้นมาโลดแล่นในเวทีไทยลีกอีกครั้ง หลังบรรลุข้อตกลงย้ายจากบางกอก FC ทีมในลีกวัน ขณะเดียวกันตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบทั้งรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค ชนาทิพย์สงกระสิน รวมไปถึงคริตันซิวา ดาวซัลโวไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งหากไล่เลียงขุมกำลังของมังกรไฟก็ต้องยอมรับว่านี่คืออีกหนึ่งทีมที่บรรดายักษ์ใหญ่จะประมาทไม่ได้เป็นอันขาด นอกจากความพร้อมของ 4 ทีมหัวแถวแล้ว เรื่องของการสนับสนุนในปีนี้โตโยต้าค่ายรถยนต์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น ก็ทุ่มเงินสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์กว่า 200 ล้านบาท สนับสนุนไทยพรีเมียร์ลีกเป็นเวลา 3 ปี ภายใต้ชื่อโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก ซึ่งนอกจากรางวัลที่บรรดาทีมจะได้รับตามหลักเกณฑ์ของ TPL แล้ว ปีนี้ยังมีการเพิ่มรางวัลพิเศษล่อใจนักเตะอีกมากมาย อาทินักเตะยอดเยี่ยมจะได้รถโตโยต้า GT86 มูลค่า 2,740,000 บาท ดาวซันโวจะได้รับรถ โตโยต้า Altis มูลค่า 1,209,000 บาท ทีมมารยาทยอดเยี่ยมได้รับรถ โตโยต้า Commuter มูลค่า 764,000 บาท ขณะที่แฟนบอลก็มีลุ้นรับรถโตโยต้า Vios มูลค่า 734,000 บาท และทองคำ1สลึง 4 รางวัลในตลอดทั้งฤดูกาลเลยทีเดียว ซึ่งดร.วิชิตแย้มบุญเรือง ประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัด แสดงความมั่นใจว่ายอดผู้ชมในไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะสูงขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วอย่างแน่นอน
สิ่งที่เขาเตรียมการไว้เนี่ยมีการ โปรโมทโดยการให้รางวัลผู้เล่นผู้ดูทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะบูมแน่ นะอย่างน้อยคนก็อยากจะไปดูฟุตบอลมันดีอยู่แล้วนะทุกคนทุกทีมก็พยายามปรับปรุงและยิ่งมีรางวัลจับฉลากเนี่ยมันก็ช่วยทำให้คนสนใจมากขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นโตโยต้าเขาจะมีจัด โปรแกรมทุกสนามเนี่ยสำคัญเนี่ยพวกนี้ก็ ถือว่าจะเป็นการเรียกคนดูเพราะนั้นเนี่ยสำคัญ คนเรามันทั้งทีมฟุตบอลก็ดี การโปรโมทก็ดีมีกิจกรรมเยอะเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องเพิ่ม
ทั้งหมดนี้คือความมันของศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2013 ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 2 มีนาคมนี้